อืม ยำมันซวง ยำมันซวงพี่น้อง โอ้ย หมากะสิตก โอ้เธอ อืม อืมอืมอืม อืม โอเค อืม แซ่บ
เงียบเหงาเนาะ
เงียบ
<laughs> กินอิหยัง
ได้ยินเสียงกรุบๆไหม
กินอิหยังนี่
มะม่วง
อืม
มะม่วงเบาชาววัง อื้อหือ
มันจั่งใดก็บ่เห็นเลย
อืม ซื้อใน TikTok ทุกคน จากการที่หลังจากเป็นไข้เลือดออกนะคะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อย่ากินอะไรที่มันแบบซวงนะ ช่วงนี้ก็อยู่ในฟื้น ฟื้นฟูร่างกายนะคะ ยังพูดเยอะไม่ได้ แต่กินได้เหมือนเดิม อืม ลองมา ปัง ไม่แตะ ค่ะ
อืม
สุดยอด
จัดอีก จัดอีก
อืมเอาอยู่บะ
อีก
แบบ สองวันได้กินทุกคน สั่งปุ๊บได้กินเลย
รสชาติเป็นจั่งใดนี่ อธิบายรสชาติให้ฟังแหน่
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมาก กรอบๆ อืม กับน้ำจิ้มแบบว่าพริกเกลือ เขาไม่ได้ใส่กะปินะ อร่อยอยู่ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินกะปิ แต่มันชอบแบบเปรี้ยวๆ
อิหยังอยู่แขนน่ะ
มาหน่อย
เอา เอามันออกกล้องแหน่นี่
ติดคน
อืม
ทุกคน
ติดคนหรือคนติดหมา
ก้นติดหมา <laughs>
เอาเบิ่งหน้า เบิ่งหน้าเบิ่งตานำแหน่นี่ อืม พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไซบีเรียนแท้ค่ะ
อืม
พ่อสีน้ำตาลแม่สีดำ
อืม
นะคะ ก็เลยมาเป็นสีนี้แหละ น่ารักไหมทุกคน โอ้ยใครอยากได้ก็ทักมาเด้อ
อืม <chuckles>
บ่ขายดอก
<chuckles>
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง
อืม
ขอคำสุดท้าย
เต็มคาราเบลแล้วขอแบบเต็มคาราเบลแล้ว
โอ้โห เข้าโรงพยาบาล
ตักคือไหมต้องตักเนี่ย
เข้าโรงพยาบาลอีกรอบนะอย่างเงี้ย
ต้องตักเนี่ยเออเต็มคาราเบลอ่ะ
อืม มันเค็ม
<laughs>
อืม
เบิดเห็นเบิด
หมดนี่เข้าโรงพยาบาลอีกรอบ อืม แบบ บายทุกคน บ๊ายบายจ้า